ทุกคนคะ วันนี้นะคะแม่แหม่มจะมานี่ค่ะ เห็นไหม มาเก็บใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดมีประโยชน์มากมายเป็นสมุนไพร แต่วันนี้แม่แหม่มจะเก็บใบมะกรูดไปทำอะไร ไปดู
นำใบมะกรูดนะคะ มาสักสี่ห้าใบเด็ดมาแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดนะคะ เพื่อล้างฝุ่นล้างอะไรออก แล้วก็มาหั่นนะคะ หั่นก็ไม่ต้องฝอยมากนะคะ หั่นตามภาพเลยนะคะ หั่นหั่นหั่นเสร็จก็ไปตั้งไฟคั่วในกระทะนะคะ วิธีคั่วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ คั่วไปเลย แล้วก็ให้กลิ่นหอม แล้วก็ใบมะกรูดจะกรอบนะคะทุกคนนะคะ คั่วเสร็จคั่วเสร็จก็นำใบมะกรูดที่คั่วจนหอมแล้วนะคะ จนกรอบแล้วไปใส่ในแก้ว แก้วชาหรือแก้วกาแฟนะคะ ทีนี้ต้มน้ำร้อนเทใส่เข้าไปเลยค่ะ เออ นี่คือสมุนไพรชั้นดีสำหรับผู้ที่นอนไม่หลับ แล้วก็จิบเหมือนที่ทุกคนจิบชานั่นเอง น้ำชานั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ จิบไปเลยสำหรับผู้ที่นอนไม่หลับ สำหรับผู้ที่ท้องผูกก็ใช้มะนาวครึ่งซีก ไอ้ครึ่งลูกนะคะ หนึ่งซีก โทษทีค่ะ นะ บีบลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ดื่มนะคะ เพิ่มมะนาวลงไปสำหรับผู้ที่ท้องผูกนะคะ ดื่มน้ำใบมะกรูดก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนหรือหลังอาหารเย็นนะคะ จะทำให้เรานอนหลับนะคะ ผู้ที่นอนไม่หลับเนี่ยนะคะ